สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เห็นเขมรเคลมชุดไทยด้วยการขอบคุณราชวงศ์ไทยที่ใส่ชุดเขมร ฉันนี่ขำกรากเลยนะ ฮ่าฮ่าฮ่า เสียดายไปเม้นไม่ได้ มันบล็อกฉันนานแล้ว คำถามคือคนในราชวงศ์เขมรใส่ชุดแบบนี้ด้วยเหรอ ก็ว่าไม่ เคลมยังไงให้ราชวงศ์เขมรต้องอับอายขนาดนี้ ชนชั้นสูงพยายามหนีประวัติเมืองประเทศสลาด และดำรงความสมถะอย่างชุดซัมปอตแล้ว แต่ไพร่ฟ้าประชาเขมรยุคอินเทอร์เน็ตยังลากเข้าสู่สัญลักษณ์เมืองขึ้นสยามอยู่ได้ ถ้าคนเขมรยึดหลักการแต่งกายจากภาพถ่ายขาวดำที่เจ้านายเขมรนุ่งห่มสบายไปเมื่อราวหนึ่งร้อยกว่าปีก่อนนั้น มันคือภาพเชื้อสายอดีตราชวงศ์เขมรผู้ภักดีต่อสยามในยุคภายใต้การปกครองของสยามสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นล้วนๆ เขมรควรขอบคุณที่อยู่ภายใต้การปกครองของสยามไม่งั้นน่ะพวกแกคงได้เห็นภาพถ่ายขาวดำของเจ้านายเขมรนุ่งห่มชุดเอาหยาย แทนชุดสบายไทยไปแล้วจ้า การขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม เมษายนที่ผ่านมาชุดไทยพระราชนิยมทั้งแปดได้รับการเสนอขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาวัฒนธรรมของกรุงเทพ ลำดับต่อไป คงเป็นการขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ ขั้นตอนการขอขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาวัฒนธรรมต่อยูเนสโกไทยนั้น เรามักจะนำมรดกที่ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกชาติแล้วไปดำเนินการ คาดว่ากระทรวงวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยน่าจะกำลังกรุยทางเตรียมนำข้อมูลชุดไทยพระราชทานทั้งแปดยื่นขอขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมต่อยูเนสโกเร็วๆนี้ เพื่อนบ้านคงมีหงอยอีกแน่ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่าเขมรชอบสร้างเพจหรือกลุ่มประจานประเทศเขมรเองหารายได้ให้ต่างชาติได้ขำกัน ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเห็นมีคลิปของ สำนักกัมพูชาออกมาเล่าเอง เรื่องของศิลปวัฒนธรรมแต่คนกัมพูชาไม่ยอมเชื่อแต่เวลาฝั่งไทยถามหาหลักฐานเกี่ยวกับกัมพูชาเขมรกลับนำคลิปนักวิชาการคนไทยน่ะมาโพสต์ให้ดูถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าตลกนะโพสต์ยังไงให้ดูไร้สมอง หล่อนมาขอบคุณราชินีไทยที่คิดประดิษฐ์ชุดไทยที่พวกหล่อนอยากได้จนตัวสั่น หล่อนน่ะแค่โง่หรือโคตรโง่ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเอาจริงนะโคตรเง่ามาจากไหนน่ะมันรู้ดีแต่ที่มันดึงดันคือมันต้องการเอาชนะไทยและดึงดันที่จะเคลมให้เราน่ะดูไม่ดีในสายตาชาวโลกแต่ขอโทษนะคงจะมีแต่ไอ้พวกไม่มีสมองเท่านั้นแหละ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook สมาคมผู้สนใจประวัติศาสตร์สงครามข่าวต่างประเทศได้มีผู้ใช้ Facebook ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ อย่างที่ผมเคยกล่าวในโพสต์ก่อนหน้านี้เขมรในยุคที่มีกล้องถ่ายรูปนั้นหันมาแต่งตัวแบบเดียวกับชาวสยามกันหมดแล้วเนื่องด้วยเป็นประเทศสราชในสยามไม่ว่าจะเป็นระดับไพร่ชาวบ้านคนธรรมดาจนไปถึงขุนนางและเชื้อพระวงศ์ล้วนได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมสยาม สูงมากเพราะฉะนั้นท่านใดยังเอาภาพถ่ายชาวข่าใส่ชุดเตี่ยว ไว้ผมยาวมาเหยียดมาด้อยค่าว่าเขมรเป็นคนป่าอยู่ก็ขอให้หยุดครับชาวข่าเป็นเพียงชนกลุ่มน้อยในเขมรมิใช่ประชากรหลักแม้จะมีรากเหง้าคล้ายกันวงเล็บเหมือนคนไทยกับคนไทยใหญ่ แต่ในสำนึกรัฐชาติกัมพูชาชาวข่ามิได้มีส่วนร่วมโดยตรง เรียนเขมรมั่วเราน่ะก็อย่าไปมั่วตามเขมรเกรียนเขมรเหยียดเราก็อย่าไปเหยียดตามเขมรเกรียนเขมรเคลมเราก็อย่าไปเคลมตามเขมร ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่าก็มันเคลมเป็นของมันเกือบจะทุกอย่างที่เห็นว่าคนเขานิยมกัน ตอนนี้น่ะลามไปหาประเทศลาวแล้วมันก็เกิดอารมณ์ขึ้นมาเฮ้อถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าจริงๆก็แอบน่าสงสารอยู่ครับคนเขมรถูกล้างวัฒนธรรมไปช่วงเขมรแดงพอเขาจะฟื้นฟูวัฒนธรรมน่ะก็เลยใช้วิธีผิดๆคือไปเคลมคนอื่นเขาหมดถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าแต่งแบบสยามก็ไม่ไกลหรอกครับที่มีปากเสียงทุกวันนี้ก็เพราะว่ามันเที่ยวไปร้องว่าสยามเลียนแบบมันนะสิถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าจริงๆเขมรนี่แหละครับเลียนแบบสยามหรือเรียกให้ดีหน่อยก็คือรับวัฒนธรรมถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าคนเขมรบางคนในปัจจุบันนะไม่เข้าใจและไม่พยายามจะเข้าใจเรื่องของการถ่ายทอดวัฒนธรรมหรือวัฒนธรรมร่วมครับพอร้องโวยวายหาว่าคนไทยขโมยของมันไปคนไทยก็เลยต้องอัดกลับแบบรุนแรงไปเช่นโพสต์รูปว่าเขมร มานะครับคอมเมนต์ว่าจริงๆผมว่าคนไทยนะถ้าให้ดีก็ควรจะเอารูปพวกนี้ไปอัดเขมรมากกว่าครับว่าลอกสยามพอเอาคนข่าไปอัดน่ะมันก็เหมือนเอาคนไม่เกี่ยวข้องไปเหยียดแปลกๆถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า อัดว่าอะไรดีล่ะครับเพราะเขมรไม่ยอมรับความจริงเลย เอาจริงนะการแต่งชุดแบบไทย ใครเอาไปใส่น่ะคนไทยก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยนะแต่ประเด็นที่เป็นปัญหาคือการเคลมว่าเขมรเป็นต้นกำเนิดแล้วไทยเราไปลอกมา ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ไม่ค่อยเห็นประเด็นนี้นะครับที่ว่าเอาภาพข่ามาเหยียดเนี่ย เห็นแต่บ่อยๆคือชอบบอกว่าไทยเราน่ะไปรับหรือ ลอกเลียนแบบวัฒนธรรมเขมรมาถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าไปบอกเขมรด้วยค่ะว่าคนไทยน่ะใจดีรักทุกคนที่เข้ามาหาเราด้วยไมตรีจิตอย่างจริงใจ เราไม่เอาพวกแอบอ้างแทงข้างหลังลืมบุญคุณบรรพบุรุษคนไทยที่เคยชุบเลี้ยง ทุกวันนี้น่ะ เป็นประเด็นก็เขมรนั่นแหละ ที่อ้างว่าตัวเองนั้นเป็นเจ้าของไปซะทุกอย่าง ด่าคนไทยว่าอิจฉาขี้ขโมย เราเลยขุดรากเหง้าของพวกมันมาให้ดูว่า ดั้งเดิมพวกเขาน่ะก็ไม่ได้เจริญไปกว่าพวกเราเลยแม้แต่น้อยมันก็เลยมีบางภาพออกมาแบบนั้น ซึ่งทั้งหมดคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับจากทางกลุ่ม Facebook สมาคมผู้สนใจประวัติศาสตร์สงครามข่าวต่างประเทศได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ ขอมเขมรจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์และโบราณคดี ช่วงนี้คนฮิตขอมเขมรไทยกันมาก อ่านแล้วก็คันปากอยากจะพูด บทความนี้ก็จะเป็นหนึ่งในอันที่อยากจะเขียนเพื่อนำเสนอหลักฐานที่ปรากฏและได้รับการยอมรับในแวดวงวิชาการ โดยจะเอาหลักฐานที่มีการขุดค้นมาอธิบายว่าขอมคืออะไรเขมรคืออะไรบทสรุปสั้นๆสำหรับคนขี้เกียจอ่านคือขอมเป็นเขมรแต่ขอมไม่เท่ากับเขมร มันอาจจะสั้นไปเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมแล้วกัน เรามาเริ่มจากเขมรคืออะไร คำว่าเขมรปรากฏหลักฐานครั้งแรกในศิลาจารึก เค เอ หกสิบสี่ เป็นจารึกสมัยก่อนพระนคร พบที่จังหวัดไพรแวงทางทิศตะวันออกของพนมเปญประเทศกัมพูชาเป็นจารึกว่าด้วย รายการของที่ถวายให้แก่ เทวสถานซึ่งในนั้นปรากฏคำว่า กุยำกะเมนอยู่ด้วยถ้าหากแอดมินอ่านผิดต้องขอโทษด้วยนะครับ ซึ่งกุยำนั้นแปลว่าข้ารับใช้ข้าทาสส่วนกะเมนนั้น คือรูปแบบของคำว่าเขมรดังนั้นคำดังกล่าวจึงหมายความว่าข้ารับใช้ชาวเขมรวงเล็บแต่มีคนไทยหลายคนไปบิดเบือนตีความเกินเลยหลักฐานไปว่าเขมรเป็นทาสทั้งหมดซึ่ง จะกล่าวต่อไป ดังนั้นจากหลักฐานจารึกเราสรุปได้ว่าชาวเขมรสมัย พุทธศตวรรษที่ สิบสอง ยุคก่อนพระนคร หรือเมื่อ หนึ่งพันสามร้อย กว่าปีที่แล้วนั้นเรียกตัวเองว่ากเมน แล้วแต่หลักฐานที่ชัดเจนว่าชาวพระนครเรียกตัวเองว่าเขมร ปรากฏในจารึก เค สองสองเจ็ด สมัยพระเจ้าชยวรมันที่ เจ็ด พุทธศตวรรษที่ สิบแปด มีคำแปลว่า บรรทูลให้มีราชพิธีณเสด็จนำชาวเขมรทั้งสี่ผู้ซึ่งทำการรบเพื่อรักษาความมั่นคง มีจำนวน เจ็ดสิบสี่ ตำบลไปยังกัมพูชเทศ แล้วประสาทแก่ นักสัญชัก ทั้งสอง อวยนาม อำเตง และสถาปนารูป กล่าวถึงการให้รางวัลกับนักรบเขมรที่มีผลงานในการรบอย่างดีเด่น ซึ่งแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าชาวเขมรสมัยพระนครเรียกตัวเองว่าเขมรที่มีรากมาจากกเมน แต่เสียงกอไก่เปลี่ยนมาเป็นขอไข่แบบเดียวกันกับหลายๆคำที่มีการเปลี่ยนเสียง ระหว่างช่วง หกร้อย ปี จากหลักฐานที่ปรากฏทำให้นักวิชาการที่ทำงานวิจัยด้านนี้เห็นพ้องต้องกันว่าเขมร คือคำที่ชาวอาณาจักรพระนครวงเล็บ และก่อนพระนครใช้เรียกตัวเองแบบเดียวกับที่เราเรียกตัวเองว่าคนไทย จบเรื่องเขมรไปแล้ว ต่อกันด้วยเรื่องขอม คำว่าขอมไม่เคยปรากฏในจารึกเขมรโบราณไม่ว่าจะสมัยไหน แต่ภาษาเขมรมีคำว่ากระโรมที่แปลว่าทางใต้ที่ต่ำข้างล่าง ซึ่งนักภาษาศาสตร์สันนิษฐานว่า เมื่อกลุ่มคนที่พูดภาษาไทยรับคำว่ากระโรมเข้ามาก็เปลี่ยนเสียง ให้เหมาะกับภาษาไทย กลายเป็นคำว่ากร่อม ที่ปรากฏในพงศาวดารโยนกหมายถึงชนพื้นเมืองเดิมที่รบแพ้และหนีไปอยู่อาศัยทางใต้ของโยนกวงเล็บเชียงราย และสุดท้ายก็เปลี่ยนเป็นคำว่าขอม หลักฐานแรกที่ปรากฏคำว่าขอมนั้นอยู่ในจารึกวัดศรีชุม พศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ หรือปลาย พุทธศตวรรษที่ สิบเก้า ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ หรือแปลว่าปรากฏครั้งแรกหลังจากคำว่ากะเมน เจ็ดร้อย กว่าปี ซึ่งในจารึกวัดศรีชุมคำว่าขอมนั้น มีอยู่สองที่ ที่แรกพูดถึงขอมสปาดโขนลำโพง ซึ่งศาสตราจารย์เซเดมีความเห็นว่า โขนลำพงนั้น เป็นตำแหน่งขุนนางอาณาจักรเขมรส่วนขอมสบาทเป็นคำขยายแปลว่าเขมรดง ดังนั้นในสมัยสุโขทัยแล้ว ขอมนั้นทำสงครามกับสุโขทัยครับ ส่วนที่ที่สองในจารึกวัดศรีชุมพูดถึงกลุ่มคนที่เรียกว่าขอมที่น่าจะอาศัยอยู่แถวแถวนครปฐมใกล้ๆกับพระปฐมเจดีย์ ซึ่งทั้งสองคำมีความหมายหนึ่งร่วมกันคือหมายถึงกลุ่มคนที่อยู่ข้างล่างของสุโขทัยไม่ว่าจะอยู่ที่นครปฐมหรืออยู่ที่นครวัดก็ตามดังนั้นคำว่าขอมสมัยสุโขทัยนั้น ควรจะหมายถึงกลุ่มคนที่อยู่ถัดลงไปจากสุโขทัยตอนใต้ เราข้ามมาฝั่งสมัยอยุธยาบ้าง คำว่าขอมที่เก่าแก่ที่สุดในสมัยอยุธยาปรากฏในกฎหมายตราสามดวง คำว่าขอมปรากฏในมาตราที่ยี่สิบ ของกฎมนเทียนบานพูดรวมๆกันก็คือ แขกขอมลาวพม่าเมงมอน มะสุมแสงจีนจามชวานานาประเทศทั้งปวง นั่นหมายความว่าสถานะของคำว่าขอมในอยุธยาอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับคนต่างชาติซึ่งในกฎหมายตราสามดวงไม่ได้ระบุว่าขอมคือชนพวกไหนแต่ถ้าเราไปศึกษาวรรณคดีวรรณกรรมสมัยอยุธยานั้นจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าคำว่าขอมในสมัยอยุธยาหมายถึงเขมร เช่นในพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิ ที่พระนารายณ์โปรดให้เรียบเรียงกล่าวถึงการส่งกองทัพไปตีเมืองขอมวงเล็บหมายถึงกัมพูชาจากหลักฐานมากมายที่เรามีวงเล็บรายละเอียดอยู่ในลิงก์ข้างล่าง เราสรุปได้ว่าในสมัยอยุธยานั้นคำว่าขอมหมายถึงเขมรดังนั้นขอมเป็นเขมรแต่ขอมไม่เท่ากับเขมรครับ ที่ขอมเป็นเขมรเพราะตั้งแต่สมัยอยุธยามาน่ะคนไทยเราจะใช้คำว่าขอม ในความหมายว่าเขมรมาโดยตลอดแต่ขอมไม่เท่ากับเขมรเพราะในช่วงสุโขทัยคำว่าขอมนั้นมีความหมายกว้างกว่าคำว่าเขมร แต่ที่แน่ๆน่ะขอมไม่ใช่สุโขทัยไม่ใช่อยุธยาแน่นอนไม่มีขอมชั้นปกครองที่หนีจากพระนครศรีอยุธยาไม่มีเผ่าเขมรที่เป็นทาสลุกฮือปฏิวัติ พวกนั้นน่ะมโนล้วนๆไม่มีหลักฐานอะไรเลย หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ